สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องรวยพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปเพลินค่าย PG ในเกม RISE of APOLLO เรามีทุนมา 1,000 บาท เราปรับ bet ไปที่ 60 บาท ไปดูกันเลยทุกคน โอ้โห เปิดมาก็สวยอยู่นะเนี่ย โอ้โห มีคูณถึง 5 เลยทุกคนดูสิ ดูสิเราจะได้ไปเท่าไหร่ ขอปรับอัตโนมัติก่อนนะคะ เผื่อมันจะเข้าดีกว่า โอ้ scatter เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้านะทุกคน ยังไงนี่ โอ้มาแล้ว โอ้456โอ้โอ้โห อุ้ย501คนดู ได้เยอะอยู่นะเนี่ย scatter ไม่เข้าให้หน่อยเหรอ โอ้แต่ก็คูณเยอะกันนะนี่ทุกคนดูสิ ได้แต่ละที หมดแล้วไปต่อ ปรับอัตโนมัติอีก เราจะได้ โอ้ โอ้คูณ4โอ้โห948ทุกคน โอ้โหคูณ5โอ้ โอ้โห big win หมดไปเท่าไหร่ 1,380 บาท โอเคทุกคนไปต่อ โอ้โห ปรับอัตโนมัติเห็นไหมทุกคน ลองไปปรับมาดูนะเผื่อจะได้ บางทีมันก็แจกนะ ถ้าหมุนเองเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยแจก แต่ถ้าหมุนอัตโนมัติเนี่ยเข้าดีอยู่นะทุกคน ลองไปดู ลองไปเล่นกันดูนะคะ แต่ scatter ยังไม่เข้า โอ้120ได้อีกไหม โอ้โห เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว195มาอีกไหม โอ้หมดแล้วทุกคน เดี๋ยวขอเล่นอีก ตอนนี้เรามี 2,000 แล้วนะทุกคน ต่อโอ้222โอ้โห เลขสวย โอ้โ 480โอ้ โอเคทุกคนขอหยุดเกมไว้ที่ยอด 2,980 บาท ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเล่นเกมก็แอดไลน์มาที่ @mk123 ได้เลยค่ะ